สวัสดีค่ะดิฉันนางสุพรรัตน์คณโชคไทยสารชื่อเล่นครูหน่อยนะคะในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด19ทําให้ครูกับนักเรียนไม่ได้พบเจอกันรออีกสักระยะหนึ่งนะคะพอโควิด19ได้ระบาดน้อยลงเราก็จะได้มาเจอกันในห้องเรียนนะคะเด็กๆร้องเพลงตามครูนะคะสวัสดีสวัสดีสสดยินดีที่เราพบก,กัน เธอกับฉันพบกันสวัสดีอีกรอบนะคะสวัสดีสวัสดีะะสสดสสดยินดีที่เราพบกันเธอกับฉันพบกันสวัสดีเดี๋ยวเด็กๆรับชมนิทานก่อนนะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วขอเริ่มนิทานเลยนะคะกันละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัวอาศัยอยู่กับแม่หมูในบ้านหลังเล็กถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องออกจากบ้านไปและเรียนรู้ที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองแม่หมูจึงเรียกลูกหมูทั้งสามตัวมาใกล้ๆลูกๆที่รักได้เวลาที่พวกหนูจะต้องออกไปเผชิญโลกกว้างแล้วจงไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะนะแต่อย่าลืมล่ะไม่ว่าพวกหนูจะทำอะไรจงทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด นี่คือวิธีเดียวที่ดีที่สุดในการอยู่รอดทั้งรู้สึกเศร้าน้อยๆและตื่นเต้นหน่อยๆลูกหมูสามตัวก็บอกล้าแม่หมูและออกเดินทางหลังจากนั้นสักพักหนึ่งพวกเขาเจอพื้นที่ที่ที่เขาสามารถสร้างบ้านอยู่ได้ หมูตัวสุดท้องมุ่งมั่นที่จะสร้างบ้านด้วยฟางให้ได้เขาคิดว่านี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดสําหรับการสร้างบ้านเขาจะได้มีเวลาเหลือมากมายไปเล่นสนุกเจ้าตัวเล็กสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยในวันเดียวเขาตะโกนหาลูกหมูตัวอื่นๆนี่ทุกคนฉันเสร็จแล้วนะลูกหมูตัวโตจึงมาดูบ้าน โอเคแต่บ้านหลังนี้มันไม่มันคงเอาซะเลยนายจะป้องกันตัวเองจากหมาป่ายังไงล่ะลูกหมูตัวสุดท้องไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของพี่ชายไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกได้อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกันลูกหมูตัวกลางตัดสินใจสร้างบ้านจากไม้เขาเก็บกิ่งไม้มาจากในป่าเพื่อสร้างบ้านไม้หลังเล็กๆบ้านเขาใช้เวลาสร้างทั้งหมด3วัน บ้านหลังนี้ดูมั่นคงมากกว่าบ้านที่ทําจากฟางนิดหน่อยลูกหมูตัวโตโดเดินมาหาเขาน้องชายที่รักนายทำได้ดีมากแต่นี่ดูไม่ปลอดภัยเลยนะบ้านหลังนี้จะป้องกันเจ้าจากหมาป่าได้หรอลูกหมูตัวกลางตอบไม่ต้องห่วงบ้านนี้ปลอดภัยมากโอเคอย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน ในระหว่างที่ลูกหมูสองตัวกำลังมีความสุขอยู่ในบ้านหลังใหม่ลูกหมูตัวโต,วตวก็ทำงานตลอดเวลาเพราะเขาสร้างบ้านจากอิฐและหินลูกหมูตัวอื่นคิดว่าความพยายามของเขานั้นไร้ประโยชน์พวกเขาจึงเล่นสนุกฆ่าเวลาไปวันวันนายจะทำให้ยุ่งอย่างนี้ทำไมในเมื่อนายสามารถทำเสร็จเร็วแบบเราได้ จะกลัวอะไรขนาดนั้นลูกหมูตัวโตวไม่ใส่ใจคำพูดเหล่านั้นเขาทำงานเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์และสร้างบ้านที่ทำจากอิฐและหินได้สำเร็จวันต่อมาหมาป่าผู้หิวโหยก็เข้ามาใกล้ๆบ้านพวกเขาก่อนอื่นเขามายืนหน้าบ้านที่ทำจากฟางลูกหมูตัวสุดท้องกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านฟางของตัวเองหมาป่าเคาะประตูเรียก ประตูให้ฉันเข้าไปไม่อย่างนั้นฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุยแก่าทำอะไรฉันไม่ได้บ้านฉันแข็งแรงพอหมาป่าจึงขู่คคำรามและพ่นลมใส่บ้านแต่ลูกหมูตัวน้อยก็หนีไปได้ด้วยความยากลำบากและเขาวิ่งไปยังบ้านพี่ชายที่ทำมาจากกิ่งไม้เขาเคาะประตู เมื่อลูกหมูตัวกลางเปิดประตูลูกหมูตัวสุดท้องก็ทลาเข้าไปข้างในเริ่มเข้าปิดประตูเดี๋ยวหมาป่าเข้ามาได้ไม่ต้องห่วงหรอกมันทำอะไรในนี้ไม่ได้อยู่แล้วสักพักหนึ่งหมาป่าก,ก็มาที่บ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สองและตะโกนเข้าไปข้างในเปิดประตูให้ฉันเข้าไปไม่อย่างนั้นฉันจะขู่คํำรามและเป่าบ้านกระจุยแกพังบ้านฉันไม่ได้หรอก หมาป่าจึงขู่คำรามและพังบ้านกระจุนลูกหมูทั้งสองวิ่งไปที่บ้านของหมูตัวที่สาโดยที่แทบจะหนีจากหมาป่าไม่รอดพี่ครับหมาป่ากำลังมาทางนี้เราจะทำยังไงดีหมูตัวโตวตอบด้วยความมั่นใจไม่ต้องห่วงหมาป่าเข้ามาไม่ได้หรอก สักพักหนึ่งหมาป่าผู้หิวโหวยก็มาถึงบ้านหมูตัวที่สามที่ทำมาจากอิฐและหินและตะโกนใส่ลูกหมูทั้งสามตัวเปิดประตูให้ฉันเข้าไปไม่อย่างนั้นฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุยอย่าคิดแม้แต่จะร้องเจ้าหมาป่าวายร้ายแกเข้ามาไม่ได้หรอกหมาป่าโกรธมากเขาคำรามใส่บ้านแต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เขาทำลายบ้านหลังนี้ไม่ได้เขาพยายามแล้วพยายามอีกแต่ก็ไม่สามารถขยับอีกได้สักก้อนเดียวจนในที่สุดด้วยความเหนื่อยล้าหมาป่าตัดสินใจลองอีกวิธีหนึ่งเขาเห็นปล่องไฟบนหลังคาและเริ่มปีนขึ้นเมื่อรู้ว่าเจ้าหมาป่ากำลังปีนขึ้นหลังคาและจะลงมาทางปล่องไฟลูกหมูรีบจุดไฟในเตาผิงใต้ปล่องไฟ แล้ววางถังน้ำใบใหญ่ไว้บนไม้หมาป่าปีนขึ้นปล่องไฟและรีบโยนตัวลงมาเขาตกลงไปในถังน้ำเดือดทันทีช่วยด้วยการรนเผาช่วยฉันทีอาช่วยด้วย เมื่อปลอดภัยจากหมาป่าในที่สุดลูกหมูก็กอดกันอย่างมีความสุขลูกหมูสามตัวไปที่บ้านแม่หมูในวันต่อมาเพื่อเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นลูกหมูตัวเล็กมาใกล้ๆกลแม่แม่พูดถูกไม่ว่าเราจะทำอะไรในโลกนี้เราต้องทำให้ดีที่สุดถ้าเราตั้งใจทำสิ่งใดจริงๆมันก็จะสำเร็จหลังจากวคนนั้นเป็นต้นมา ลูกหมู2ตัวก็ไม่เคยขี้เกียจอีกเลยพวกเขาทำงานหนักเหมือนพี่ของเขาและใช้ชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยและมีความสุขนิทานก็จบลงไปแล้วเด็กๆชอบไหมคะถ้าชอบแล้วก็ตกมือเลยคะ่ะเด็กๆฟังนิทานแล้วเด็กๆได้อะไรไหมคะก็ดูได้ความสนุกสนาน ได้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันและการแก้ไขปัญหาฉพาะหน้าครูมีคำถามกับเด็กดังนี้นะคะข้อ 1. บ้านหลังไหนที่หมาป่าเข้าไปแล้วพังได้ก่อนข้อ 1. บ้านหลังไหนที่หมาป่าเข้าไปแล้วฟังได้ก่อนข้อ2บ้านหลังไหนที่แข็งแรงหมาป่าเข้าไปแล้วพังไม่ได้ข้อ3 ให้เด็กวาดภาพตามจินตนาการว่าบ้านของตนเองเป็นอย่างไรแล้วนำผลงานส่งทางไลน์ครูคอยชื่นชมอยู่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ